คุณยายยอด หญิงชราอายุ 68 ปี ผู้อาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าๆ ทรุดโทรม พื้นที่บ้านหนองแข้ ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร มาเนิ่นนานกว่า 14 ปี หญิงชราผู้นี้เคยมีครอบครัวที่อบอุ่น มีสามีและลูกๆ แต่เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สามีของคุณยายยอดได้ด่วนจากคุณยายยอดไปก่อน ลูกๆ ต่างก็แต่งงานออกเรือน ทิ้งไว้เพียงคนแก่ให้อยู่คนเดียวตามลำพัง
อันคุณยายชื่อว่าคุณยายหยัง
ยายยอด
อ๋อยายยอด
เออ
อยู่จังหวัดสกลเนาะ
อยู่จังหวัดสกล
จ้า
เอออำเภอกับอำเภอโคกศรี
จ้า
อืม
อันความเป็นอยู่เด้เป็นคือใด
ความเป็นอยู่อัน ความคบความกินเฮานี่บ่
จ้า
เออกะ บ่ได้อึดบ่ได้หิวลูกหลานเอาหยังมาให้ก็กิน
อืม อืม
บ่อึดบ่หิวหยังดอก
จ้า
เออ
ครับ เพราะอัน อยาก ไปไสยากเนาะได้ก็มุดไป
ไปยากหั้นแหล้วไปได้กะแตกหมุนสิ่นทางนี้หมุนสิ่นทางนี้เหี่ยงไป
อืม
อืม
บัดยามอาบน้ำเด้อาบในไส
อาบน้ำ
ในนี่บ่จ้าอ๋อ
อืมกระแตกไปกระแตกไปที่นี่ อันนี้ก็ได้ยื่นแต่บ่ทันได้อาบน้ำ
อืม
พอถ่ายบะลีเอาน้ำให้สิอาบซะก่อน
ยายอายุจักปี ยายอายุเท่าใดแล้วจ้ะ
เอออายุฮะ68 68แล้วก็ อันยังบ่เต็ม68หั่น เดือนมิถุนายน
อื
เออเดือนมิถุนายนวันที่20ละ
ม
เต็ม
จ้า
เต็ม68นะ
อืม อันอาศัยอยู่กับผู้ใดจ้า
กับ บุรี
อืมกับหลานเนาะผู้หนึ่งเขา
หลาน ลูกอ้าย
อืม อาศัยหลานเบิ่งแยงเนาะ
เออมีแต่เขาหั่นล่ะเบิ่งแยง ยื่นดูแล
อืม ใช้เงินเดเบิด เท่าใดแต่ละเดือน
เงินค่ะ บุญหลาย อัน เงินคนแก่กับเพิ่นก็ส่งเงินคนพิการเพิ่นก็ส่ง
อืม
ก็ เหลือก็บ่หลายได้คำเฮาใช้นำบ้านนำเมือง
อืม
เออคนล้มคนตายใช้ไป มีแต่เงินนั่นล่ะเบ้อ
ซอยเนาะ
เออซอย
ซื้อกับข้าวกับหยังกับหลานเนาะซื้อมาให้
เออ
อืม
ครั้งที่คุณยายยอด เรี่ยวแรงยังมีอยู่ คุณยายยอดก็ยังคงประกอบอาชีพรับจ้าง แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อ3 ปีก่อน คุณยายยอดได้เดินตกบันได จึงทำให้ขาทั้งสองข้างของคุณยายยอดเดินไม่ได้มาจนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับผู้ใจบุญท่านใด ต้องการให้ความช่วยเหลือคุณยายยอด สามารถติดต่อได้ที่โทรศัพท์หมายเลข 095 652 6589 หรือโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงไทย สาขาโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เลขที่บัญชี 482 034 6291 ชื่อบัญชี กองทุนอนุเคราะห์ นางยอด บุญศรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านหนองแค่จังหวัดสกลนครนะคะ
ค่ะวันนี้เรามาถ่ายสกู๊ปพิเศษนะคะ ชีวิตของยายยอดตามมาดูเลยค่ะ พอแล้ว